ค่ะจากน้ำไพ่ที่ได้นะนี่เป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็อันนี้ไม่มีธาตุลมนะแล้วก็มีเป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะ ก็เด่นๆนะมีเป็น Magician นะกับ High Priestess นะ High Priestess คือวัน จันทร์นะ Magician คือวันพุธนะEmpress ก็คือวันศุกร์นะแล้วก็ราศีเด่นๆนะคะก็ มีเป็น Hierophant นะราศีพฤษภ อย่างเดียวเลยนะที่เด่นๆนะนอกนั้นก็มีเป็นดินน้ำ ไฟนะไม่มีแค่ธาตุลมนะ Knight of Cups นะเขาน่าจะเด็กกว่าคุณนะก็มีไปดูดวงหรือว่ายังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่ในส่วนลึกยังเก็บไว้ในก้นบึ้งนะ High Priestess คือยัง ถ้าไม่ได้หมายถึงหมอดูแม่ชีหรือไปดูดวงนะเขาก็ยังนึกถึงคุณนะคุณยังอยู่ในหัวสมองก้นบึ้งก้นลึกของเขานะที่ยังลืมไม่ได้นะ High Priestess นะยัง มีความหลงไหลมีเสน่ห์อยู่นะยังคิดถึงนะแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะ มีคนอื่นหรือไม่มีก็ตามนะ Queen of Cups นะเขายังมองคุณเป็นคนที่มีอิทธิพลผลต่อใจนะยังรู้สึกคุณใจดีโอบอ้อมอารีนะแล้วก็ Knight of Cups นะยังชอบอยู่นะเรียกว่ายังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่เสมอนะยังมีผลอิทธิพลต่อใจนะ Magician นะเขาเป็นคนที่เจ้าชู้นะชอบวางแผนแล้วก็คิดที่อยากจะมาเริ่มต้นใหม่นะหรืออยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณก็ได้นะเพราะว่ามี7เหรียญนะ7เหรียญคือการพัฒนาไปต่อนะหรือเทรดหุ้นบิตคอยน์นะแต่ว่าใช้ระยะเวลาเป็นปีนะค่อยๆมาทีละนิดทีละวันนะ1ถ้วยนะจะมีข่าวดีนะได้เริ่มต้นใหม่ผูกสัมพันธ์ใหม่เป็นแฟนใหม่อะไรก็ได้นะกำลังคิดวางแผนอยู่นะ6ไม้ก็คือจะได้รับชัยชนะหรือว่า เขาอยากจะเอาชนะใจคุณก็ได้นะหรือว่าจะมี ข่าวดีนะ หรือว่าสมหวังประสบความสำเร็จอะไรก็ได้นะ6ไม้นะ ตามด้วย Empress นะนี่คือเหมือนจะคลอดลูกหรืออะไรสักอย่างนึงนะปกติแล้ว Empress ก็คือจะเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดนะที่เขานับเป็นที่หนึ่งในใจเขานะแต่สำหรับนี่คืออุ้มท้องอยู่นะคุณอาจจะกำลังตั้งครรภ์ก็ได้นะสุดท้ายก็เลย มีการลงหลักปักฐานขอแต่งงานเลยนะเพราะ4ไม้คือไพ่เข้าซุ้มแต่งงานหรือว่าพลังงานคู่ twin flame 1122นะเขาก็มีความมั่นคงกับคุณอยู่นะ4มาลบ6ไม้เหลือ2ไม้นะเป็นคนแดนไกลนะห่างกันอยู่นะแต่ว่าเดินทางมาหาได้นะแล้วก็คุณอาจจะถ้าไม่ใช่คุณตั้งครรภ์นะก็ คุณนะนอกจากนั่งอยู่ที่หนึ่งในใจเขาหรือตั้งครรภ์หรือไม่ได้ตั้งครรภ์ก็แล้วแต่นะคุณอาจจะกำลังมีโปรเจกต์หรือคิดที่จะ คลอด ไอเดียอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็ได้นะคะแล้วจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคือ6ไม้นะส่วน Hierophant นะเป็นไพ่ของความสำนึกผิดความนึกถึงความ เป็นคู่บุญนะคู่แต่งงานจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ King of Wands นะเขาก็เป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์นะแต่ว่าเขาก็ ยอมสยบให้กับ Queen เหรียญนะ Queen เหรียญก็เขารู้ว่าคุณยังมั่นคงและดูสวยแพงยากนะก็สุดท้ายยังไงก็น่าจะลงเอยกับคุณนะเพราะว่ามีไพ่คู่บุญขึ้นมานะแล้วมีไพ่แต่งงานสี่ไม้ด้วยนะทั้ง Hierophant กับ สี่ไม้นะก็บ่งบอกว่าน่าจะนะได้ลงเอยกันนะไม่ว่าจะตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์ก็แล้วแต่นะเพราะมีสี่ไม้กับ Hierophant นะ แล้วก็เขาจะ action มาหาคุณนะพร้อมเสมอนะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะ King of Wands คือเป็นคนที่ลักษณะของเจ้าชู้นะคะก็คนอาจจะชอบเยอะนะเข้าหาเยอะนะพวกคาสโนวานะ ทีนี้ก็ยังมีข่าวดีแน่นอนนะเพราะมีหนึ่งถ้วยนะก็เป็นคนไกลเท่านั้นเองนะรวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ